วันนี้ขอนำเสนอ พระร่วงยืนเหยียบหัวจ้าวพยัคฆา กรุเจดีย์ 5 ยอด วัดห้วยเสือ ตำบลสมอพลือ อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี พระร่วงยืนเหยียบหัวจ้าวพยัคฆา เป็นพระเนื้อชิน มีพุทธลักษณะคือ เป็นพระพุทธรูปประทับยืนบนหัวเสือ มือทั้งสองข้างทอดวางข้างลำตัว พระร่วงยืนเหยียบหัวจ้าวพยัคฆา มีพุทธคุณ แคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม